ตรวจสอบสิทธิ์เงินเยียวยา 2000 บาท นักเรียน ปวส คลิกลงทะเบียนที่เว็บไซต์ เช็คข้อมูลเพื่อตรวจสอบสถานะ รับเงินช่วยเหลือด่วน สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านค่ะ จากกรณีที่คณะรัฐมนตรีหรือครม.ได้อนุมัติช่วยเหลือบรรเทาภาระค่าใช้จ่าย ด้านการศึกษาภาคเรียนที่ 1 ปี 2564 วงเงิน 32,000 ล้านบาท ล่าสุดในวันที่ 16 สิงหาคม กระทรวงศึกษาธิการ เตรียมแถลงข่าว จุดยืนลดภาระทางการศึกษา เวลา 9.00 น.จนถึง 10.00 น.ณ อาคารราชวัลลภ โดยนายกรัฐมนตรีเป็นประธานเปิดงานผ่านระบบ ซูม พร้อมถ่ายทอดสดผ่านเพจ มี 3 ประเด็นหลักๆ คือ 1. การจ่ายเงินเยียวยานักเรียน 2,000 บาท แบ่งเป็นระดับประถมวัย ตั้งแต่อนุบาล 1 ถึง 3 ไม่น้อยกว่า 3 ปีบริบูรณ์ เกิดก่อน 18 พฤษภาคม 61 ระดับประถมศึกษา ป.1 ถึงป.6 ระดับมัธยมศึกษา ม.1 ถึงม.6 ระดับอาชีวศึกษา ปวช และ ปวส 2. อินเทอร์เน็ตฟรีสำหรับการเรียน 3. การลดภาระครูและนักเรียน สำหรับนักเรียน ปวส สามารถตรวจสอบสิทธิ์ได้ดังนี้นะคะ ก็คือคลิกเข้าไปที่เว็บไซต์ค่ะ เมื่อเข้าหน้าเว็บไซต์ดังกล่าวนะคะ มีขั้นตอนการตรวจสอบสิทธิ์เงินเยียวยานักเรียนดังนี้ค่ะ 1. กรอกเลขประจำตัวประชาชนนะคะ 2. กรอกเลขประจำตัวนักเรียน 3. กรอกตัวเลขที่ปรากฏในภาพนะคะ 4. คลิกตรวจสอบข้อมูลค่ะ คำแนะนำสำหรับการตรวจสอบข้อมูลนะคะ คือ 1. ข้อมูลทั้งหมดเป็นข้อมูลที่สถานศึกษารายงานและยืนยันรายชื่อนักเรียนที่มีตัวตนอยู่จริง ณ วันที่ 25 มิถุนายน 2564 ในระบบจัดเก็บข้อมูลนักเรียนรายบุคคลค่ะ ข้อที่ 2 นะคะ หากนักเรียนมีการย้ายสถานศึกษาหลังวันที่ 25 มิถุนายน 2564 ให้ใช้เลขประจำตัวประชาชน และรหัสประจำตัวประชาชนของสถานศึกษาเดิมนะคะ สังกัดสพฐ.เท่านั้นค่ะในการตรวจสอบสิทธิ์ 3 นะคะ กรณีนักเรียนที่ตรวจสอบสิทธิ์ และพบว่ามีสิทธิ์ และได้ย้ายสถานศึกษาแล้ว ท่านจะได้สิทธิ์ไปที่สถานศึกษาใหม่ โดยสถานศึกษาจะรวบรวมและบริหารจัดการให้อีกครั้งหนึ่งนะคะ 4 นะคะ กรณีที่นักเรียนอายุน้อยกว่า 3 ปี และมากกว่า 20 ปี หลังวันที่ 15 พฤษภาคม 2564 จะยังไม่ได้แสดงชื่อในรอบนี้ ให้รอติดตามแนวทางจากสพฐ.ต่อไปค่ะ ข้อที่ 5 นะคะ กรณีพบชื่อนามสกุลไม่ถูกต้อง ขาดเกินผิดให้แจ้งสถานศึกษาที่กำลังศึกษาทราบ และเตรียมแก้ไขในการรายงานข้อมูล DMC ต่อไปค่ะ และท่านก็จะยังได้รับสิทธิ์เมื่อสามารถแสดงตัวตนต่อสถานศึกษาที่กำลังศึกษาอยู่ได้ค่ะ ล่าสุดวันที่ 16 สิงหาคม 2564 เวลา 9.00 น.นะคะ สธ.เชิญชมการแถลงข่าว จุดยืนลดภาระทางการศึกษา โดยนายกรัฐมนตรีเป็นประธานเปิดผ่านระบบซูมออนไลน์ พร้อมรับชมถ่ายทอดสดได้ทางเพจ สธ. 360 องศานะคะ ผู้เข้าร่วมแถลงข่าวก็มีนางสาวตรีนุชเทียนทอง รมว.สธ.นายชัยวุฒิ ธนาคมานานุสรณ์ รมว.ดิจิทัล เพื่อเศรษฐกิจและสังคม คุณหญิงกัลยาโสภณพนิช และนางกนกวรรณ วิลาวัลย์ รมช.สธ.เลขาธิการกสทช.ขอขอบคุณที่มาจากสพฐ.นะคะ แล้วก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านนะคะ ที่แวะเข้ามารับชมคลิปค่ะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ